อันนี้สตอนะทุกคนเราปลูกสตอนะ
ลงใน
สตอจ้าสตอต้นนี้ ปลูกสตออีกแล้ว
คุยกันว่าพี่น้องกินแบบใดนะครับ
อืม ไม่มีสูตรนะปลูกไปเลย
แต่จังได้บอกให้ รายละเอียดเป็นกับ
สตอสตอ
พยาบาล
ปลูกไว้ว่ามันจะได้กินง่ายหรือเปล่า
ได้นี่นะครับแต่ท่านที่นี่อยู่สองเรื่อง
อายุไม่ยืนไม่ได้กินมันเข้าบ้านหรือเปล่า
กับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของที่เหลียวไปเห็น
ก็รอดูนะทุกคนเนาะ อืม
สำหรับสมาชิก
ปลูกไปเลย
กลุ่มคนสำปะหลังตองไงนะครับ ที่ได้สั่งจองปุ๋ยให้ทางคณะกรรมการเพิ่นได้ผสมไว้ให้แล้วนะเพิ่นก็ผสมไว้ให้แล้วได้หลายมือแล้วละนะครับก็ขอให้พี่น้อง
โอเคจ้า อันนี้คือต้นสตอนะ สตอมาจากใต้นะทุกคน นครศรีธรรมราชอะไรนี่แหละ
นะครับ
ปลูกไว้ก่อน เผื่อเรามีวาสนาได้กินของเราเองเราต้องซื้อเขา
ผู้ใดได้สั่งจองไว้นะครับก็ให้มาเอานะครับเด้อนะครับให้มาเอาเพราะว่า
<laughs> เผื่อเรามีวาสนากินของตนเองเนี่ยลำต้นมันเป็นต่อตาเขาเรียกว่าอะไรนะ
หลังบ้านของเขา อาจจะใจให้มัน
เสียบยอดเนาะ
มันทันกันซะ
เสียบยอดนะทุกคน
ซึ่งมันจะเป็นการเคลียร์พื้นที่ออก
น่าจะโตไวอยู่หรอกนะถ้าเสียบยอดถ้าเราปลูกเม็ดเองเนี่ยหลายปีเนาะ
ประชาคม นะครับซึ่งเขาก็เอาศาลาประชาคมนี่เป็นที่ตั้งของ
โอ้ก็บอกหกปีเจ็ดปี วันนี้มันมีพัฒนาการเนาะ
คนสำปะหลังของเราทุกกันนะครับ ใช้สาธารณประโยชน์
อืม ปลูกไว้นี่แหละ
นะครับแต่ว่าบัดนี้ก็คือมันจะมีการประชุม
เดี๋ยวก็รู้ อืมโอเคบ๊ายบายค่ะ
นะครับไป พื้นที่
บ๊ายบาย
พี่น้องมาเอาไปซะนะครับผู้ใดได้สั่งจอง
โอ้ย
นะครับ มันก็คือกระสอบ